จะเดินพรยามเช้าวันนี้อากาศหนาวเย็นมากเลยที่ ภูเขาตุคะวารีศรีวนาลัยไตรสิกขานาหลวงปู่ แล้วก็มีฝนได้ตกลงมาบ้าง โปรยปลายก็ไม่เชิงนะ นอนหลวงปู่ฝนตกนะปู่วันนี้เนาะ เขี่ยเฟื่องแล้วเนี่ยไหนฝนตกยามนั้นเนาะพ่อเนาะวัดเจ้า เมื่อวานนี้ก็ญาติธรรมทั้งหลายก็ ทั้งตำบลแพทย์ทั้งที่อื่นก็มาช่วยกัน เกี่ยฟางปูฟางเตรียมงานวันนับพบผู้ไปทำที่วัดไตรสิกขา พอปูฟางเสร็จแล้วฝนชอบตก งานที่นี่เนาะหลวงปู่เนาะ ปูเฟื่องแล้วฝนตกเลยเนาะพ่อเนาะ อ่าวัดหลวงปู่มันเป็นอย่างไรทุกปีทุกปีเลยนะ อ่ะนี่ก็ยังมืดครึ้มอยู่ ก็ยังตกลงมาเรื่อยๆ อ่ะ พาหลวงปู่มาดู งานของท่าน อ่าหลวงปู่มาเบิ่งงานดีพ่อใหญ่เนี่ยปู่เนี่ย อ๋อเขี่ยเฟื่องยามไหนฝนตกยามนั้นวัดเจ้าเนาะพ่อเนาะดีเนาะพ่อเนาะดีปะ ดีปะ ดีปะ เออฝนตกเดือนสามนี่หนาวเลยพ่อหนาวขนาดเนาะพ่อเนาะ หนาวปะ ปู่หนาวปะ หนาวปะ หนาวอีพ่อโอ้พ่อว่าหนาวขนาดเลยหนาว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  หนาวขึ้นมายังแต่เช้าเลยหนาวคืออยากขึ้นมา หนาวว่าอยากขึ้นมาแต่เช้าปู่ เนี่ยปู่ว่าหนาวหนาวหนาวเพิ่นมาแต่เช้าเลย เดี๋ยวเบิ่งพระใหญ่เพิ่นเลย ฝนก็ยังตกอยู่นะยุบยุบยักยักเลย อ่ะ เทวดาเข้ามาอนุโมทนาญาติโยมมาร่วมเกี่ยฟางปูฟางเมื่อวานยังไม่กลับ ก็ยังมืดครึ้มโดยรอบ ถึงหน้างานวันนัดพบทีไรก็จะเป็นบรรยากาศนี้ทุกที ศาลาเชียงทองหลวงปู่ก็ ความคืบหน้าเยอะแล้วงานก่อฉาบก็เสร็จก็เหลือแต่ งานไม้ประตูหน้าต่าง วงกบประตูหน้าต่าง นะทีนี้ แล้วงานฐานปัดเนี่ยเขาก็ก่อบัวไว้อยู่ ช่างเขาก็เล่งก่อไว้ เดี๋ยวก็จะทำรอบๆรอบๆแล้วเอวขันนะ นะ อันนี้ก็หาตำแหน่งหาอะไรมันอยู่ หาหลวงปู่นั่งรอนะนั่งมองมองอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวครูบาขึ้นดูความเรียบร้อยข้างบน ช่างลงมือแต่เช้าวันนี้ นะ ทางนี้ก็ จะได้ก่ออิฐเข้าไปแล้ว ขึ้นดูข้างบนหน่อย พญานาคเราก็ใกล้เสร็จแล้ว ปิดปิดปิด ปิดแล้วเบิดบ่ ปิดแผ่นแล้วอ่ะ ฮะ ปิดแล้วเราบ่แผ่นพื้น โอ้เห็นยังแล้วเจ้าทั้งนี้ ทราบบ่ ขึ้นเบื้องพระเออ ครับผม โอ้ งานกำลังเร่งเลยตอนนี้ก่อฉาบ เร่งมากเลย ทำไปทีเดียวสองอัน จ้อยยังสุเจ้า
วางท่อไฟครับ
ว่า จ้อออกเลยดิ ตาดำเกิงสามมือเนี่ยยังอยู่บ่เก่าอยู่ ฮะ แม่นว่า สร้างหนุ่มนะว่าไปว่ามาว่าสร้างหนุ่ม ก่อแล้ววะเนี่ยก่อแล้ววะ โอ้ใบไม้นี่โป่งหมดแล้วเนาะทางใบยาง ใบยางใบยาง โอ้พ่อใหญ่ปู่องค์ใหญ่นี่ มีแต่ขี้ฝุ่นนะวะ เดี๋ยวจะได้ติดบัวอีก ทิวทัศน์รอบๆสวยงามนะตอนเช้าๆนะ นะหลวงปู่ หลวงปู่เบิ่งขึ้นมาแล้ว พ่อใหญ่ปู่ โอ้กีบดอกบัวมีแต่ ตีปูนเปื้อนหมดแล้ว อ่าขึ้นมาข้างบน มีแต่ฝุ่นเป็นขั้นเป็นขั้นนะต้องได้เช็ดได้ล้างใหม่ นะตัวศาลาเชียงทองก็ หลังใหญ่ มองไปก็จะเห็นภูเขาเหลากาด้านหน้าที่ฟากฝั่งแม่น้ำโขงอ่ะ ขาวๆแม่น้ำโขงทอดยาว ขาวๆฟากภูเขาก็จะเป็น ฟากฝั่งสปป.ลาว หลวงพ่อท่านก็มองขึ้นมา ดูแต่เช้า แต่เช้าโอ้กีบดอกบัวสวยงามมากเลย สีชมพู โทรมาทำไมเวลาคนห่วยนะ เฮ้โทรมาอย่างนี้ ดูสวยงามมากเลยนะ กีบดอกบัวสีชมพู พื้นที่ ตรงนี้ฉาบแล้วได้ติดรูปติดอะไรใส่ ติดบัว ตัวโบสถ์เราก็ ก่อฉาบก็เสร็จใกล้จะเสร็จแล้ว วันนี้เขาก็ฉาบ ผนัง ตัวนี้ก็จะใส่กระจกมองทะลุขึ้นมาได้เห็นพระองค์ใหญ่ข้างหลังด้วย ด้านหน้าก็เหลือช่องหน้ายังไม่ใส่ก็ยังรอไม้วงกบประตูหน้าต่าง นะ โอ้ กงไก่กงไก่ โอ้เห็นภูเขางามมากเลยนะตรงนี้ ตรงนี้จะมีภูเขาทอดนาที แม่น้ำโขงขวางกั้นไว้ ภูเขาฝั่งโน้นจะเป็น เขตประเทศลาว ประเทศลาว ตัวนี้ ตัวนี้ภูลังกาประเทศไทยตัวนี้ ก็จะมองเห็นเด่นชัด ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูทอก อ้อมมา งานการของเราก็ดำเนินมาเยอะได้เยอะแล้ว ก็อิฐฉาบปูนก็ใกล้แล้วแล้ว ฮะ นี่ อู้ดอกกีบดอกบัวสวยงามมากเลยติดใส่แล้ว แล้วแล้วแม่นบ่ทางเขานะ ตรงนี้จะไปที่ใต้ฐานพระ สาบที่ได้แล้ววะ ฮะ โอ้สาบที่ได้เลยข้างใน บ่เป็นบ่ ลักไก่เลยนะ ลงไปหาหลวงปู่ มันไปสาบข้างในคือสาบที่ได้แล้ววะ ฮะ แม่นวะ อยู่สูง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  อยู่ด้านดอยสูง ทำงานทำการ เอาไปยังสุเจ้าเนี่ย เอาไปยัง ทราบ จะตั้งใจได้ละตั้ง ว่าได้ใส่ไส้บ่ปูนอันนี้
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ใส่อยู่ดิ
ปูนสำเร็จบ่ได้ใส่ครับมันเม็ดใหญ่ปูนเศร้าใส่แหละ
บ่
เอาไปมันบ่งามเลย
น่า เบิดละทรายโอ้ฝนตกแล้วนี่ ทุเจ้า ฝนตกแห้งแล้วเนี่ย ฝนตกแล้วฝนตกแล้วหลวงปู่ ครูบาไปเบิ่งพญานาคก่อนเด้อปู่เด้อ ไปดูพญานาคหน่อยเสร็จยัง ช่างพญานาคไม่มาสองวันแล้วสามวันแล้ว ไม่รู้ไปไหน ไปเบิ่งพญานาคก่อน เจอแอลคันเนี่ยได้สักทางแล้ววะ ด้านนี้ยังไม่ได้ตีเส้นก่อเลย อ่ะ ด้านนี้ยังไม่ได้ตีเส้นโอ้พญานาคที่แล้วเลยตัวนี้ พญานาคพญานาค ตะปูมีพญานาคแล้วในหน้าโบสถ์เราสองตัว มีนาคสองตัว มีนาคอยู่สองตัว นาค มีนาคคู่เว้ย เออลงมาเห็นภูเขาคักได้วังเลย อ่าจะเห็นภูเขาชัดเจนเนี่ย ภาพจริงมันก็เห็นชัดเจนนะ แม่น้ำโขงขาวๆตีนภูเขาอ่ะ อืมพญานาคมีหน่วยตาเลยพญานาค เนาะ เพิ่นขึ้นนั่นเท่แท้ห่วงเพิ่งเลยวะ งานยังลายอยู่เลยจับเหลี่ยมจับเสียมก็ยังบ่แล้ว อืม พญานาคพญานาค สวยงามมากเลยนะ ครูบาจ้างมาทำตัวละแสนห้าเนี่ย มีแต่หางยังไม่ได้ นาคหางด่วน นาคหางด่วนทางนี้ก็ก่อ ฐานใกล้ที่แล้วละ มีแต่นาคหางด้วน พาหลวงปู่ขี่มาเบิ่ง พาหลวงปู่ขี่มาดูประตูหน้าสูงสี่เมตรเลยนะ สูงมากเลย ตัวข้างก็สามเมตร ช่วงนี้สองเมตรเจ็ดสิบห้า โอ้ งานแต้มค่ำก็ยังลายทางใน งานเขียนงานอะไรยังอีกเยอะ กว่าจะแล้วเสร็จ ใส่แอลคันเข้าไปแล้วต้องยังเห็นได้บ้าง คือเลยเว้ย สวยแล้ว สวยแล้ว อ่าใครมาปฏิบัติธรรมวันนัดพบไปเลยแล้วขึ้นมาดูผลงานของท่าน ที่ได้มาร่วมสร้างไว้นะ แม่นว่าเนี่ยปู่เบิ่งข้าแค่อีพ่อเด้อตาเพิ่นกระพริบแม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 บบ่นอนเลยบ่นอนเลยอีลุงอีเนี่ยปู่ เนี่ยปู่ เนี่ยปู่บ่หนาวบ่ฮะ หนาวบ่ ปู่หนาวบ่ หนาวคือบ่หนาว หนาวบ่พ่อหนาวบ่ เออพ่อใหญ่ปู่หนาวคือกันนะพ่อใหญ่ปู่เออเออเออ โอ้ขาดเบิดเลย หนาวบ่หนาวบ่พ่อ สั่งยางรถก๊อฟยังบ่มาอยู่เลยยางสอดเลย เอายางขนาดนี้มาใส่นะ กินยางขนาดเลยรถคันนี้เป็นอย่างวะ มันกินยางเนาะพ่อนะเอาครับนะ พ่อใหญ่เนี่ยปู่ พ่อใหญ่เนี่ยปู่พ่อใหญ่เนี่ยปู่พ่อใหญ่เนี่ยปู่ เนี่ยปู่นวลหน่อย บ่เนี่ยปู่นวลบ่ เนี่ยปู่นวลเลยเนี่ยปู่นวลเลย โอ้เนี่ยปู่นวลเราเป็นตาแพงเลยเนี่ยปู่นวล ปู่นวลคือเป็นตาแพงอ่ะปู่นวล ไปกันลงเมื่อ ลงเมื่อลงเมื่อพี่น้องมาหาเจ้าหลายได้เหมือนวันเสาร์วันอาทิตย์ ญาติโยมมาหลายแล้วเหมือนเมื่อวานผมมาบักหลายมาเขี่ยเฟื่องใส่ เนาะพอเนาะ เนาะพอเนาะ ต้นไม้ต้นไม้ บรรยากาศเช้าๆมามีฝน ตกลงมาแล้วป้าลงพักผ่อนนะวันนี้เนาะหลวงปู่เนาะ หันหน้ามาไปเร็ว อ่าขอจบการถ่ายทอดสดไว้แต่เพียงแค่นี้ สาธุ เจริญพร